ครับวันนี้อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังพอดีมีน้องคนหนึ่งถามว่าพี่นะครับ ทำงานกี่ปีนะครับถึงย้อนกลับไปเรียนพยาบาลนะครับพี่ทำงานประมาณสองปีแล้วถึงย้อนกลับมาเรียนพยาบาล ช่วงที่ทำช่วงที่ทำงานก็เก็บตังค์ได้ประมาณปีละ หกหมื่น สองปีก็ประมาณแสนสอง นะครับ แต่นะครับเงินไม่เหลือถึงแสนสองนะเพราะว่าพี่ไปเรียนพิเศษ นะไปเรียนโทษทีไปเรียนปวสภาคพิเศษก็จะ หมด ประมาณหก ห้าถึงหกหมื่นนะครับตลอดที่เรียนประมาณสองปีเงินก็จะหายไปประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ฉะนั้นเงินก็จะเหลือประมาณ หกหมื่น ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ สอบพยาบาลเนี่ย ปีแรกที่พี่สอบพี่สอบไม่ติดนะ นะครับถามว่ารู้ไหมรู้เพราะว่าเวลาในการเตรียมตัวน้อยอ่านหนังสือน้อยแต่พี่ไปสอบเพื่อจะดูข้อสอบว่ามันออกประมาณไหนแล้วจะได้จำเพื่อที่จะได้มาซื้อหนังสือเพิ่มแล้วอ่าน นะครับอ่านทบทวนข้อสอบรอ พอปีสองพี่ก็สอบติดนะครับแต่เหลือเงินประมาณ หกหมื่น ทีนี้พี่มาคิดว่า เออเราจะทำยังไงวะให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยได้และต้องรอดด้วย นะครับไม่ใช่ทำงานแล้วพอถึงสักพักต้องหยุด เราจะมีปัญหาแน่นอนถามว่าเงิน หกหมื่น พอไหมครับในการที่จะจ่ายหลักสูตรของพยาบาลไม่พอครับ พยาบาลเอกชนนะครับ ค่าหลักสูตรตอนนั้นประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น ด้วยซ้ำ กู้กยศ นะครับได้แล้วต้องจ่ายส่วนต่างประมาณ แสนแปด ถึง สองแสน ตลอดหลักสูตรนะครับ ประมาณจ่ายส่วนต่างประมาณเทอมละประมาณ สองแสน เอ้ยโทษทีเทอมละประมาณ สองหมื่น เรียนพยาบาลเนี่ยเรียน สามเทอมนะก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ที่เราต้องที่เราต้องหาจ่ายหาส่วนต่างมาจ่าย ทีนี้ตอนนั้นพี่ เหลือเงินอยู่ หกหมื่น นะ ไปลงทะเบียนจ่ายวันแรกก็แทบจะหมดแล้วครับเหลือเงินติดกระเป๋าประมาณ ห้าพัน หรือหมื่นหนึ่งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่รู้ว่าจ่ายค่าอะไรไปบ้าง ทีนี้ก็มาคิดวางแผนว่าจะทำยังไงให้เรียนไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำงานไปด้วยได้ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่พี่นะครับ สอบพยาบาลติดนะครับพี่มีงานหนึ่งที่พี่ทำอยู่นั่นคือการดูแลชาวต่างชาติเป็นชาว ฮอลแลนด์นะครับอยู่ที่พัทยา พี่ทำงาน นะครับได้เดือนละประมาณหมื่นถึงหมื่นสองประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้ แต่พี่ทำงานแค่ประมาณสามสิบหกชั่วโมงถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับต่ออาทิตย์แค่นั้น นะครับ ที่เหลือพี่ก็จะว่าง ทีนี้ พี่ก็เลยมามาคิดดูแล้วถ้าเราเรียนไปด้วยแล้วเอาวันหยุดไปทำงานดูแลชาวต่างชาติ นะครับเรียน นะครับเอาวันหยุดไปดูแลชาวต่างชาติเราจะมีเงินมาจ่ายค่าเทอมแน่นอน นะครับเพราะว่าดูแลชาวต่างชาติตีซะปีละ เดือนละหมื่นปีหนึ่งก็แสนสองแล้วนะบวก เราใช้ก็ตีซะหกหมื่นก็เหลือหกหมื่นมาจ่ายน่าจะพอก็คือใช้ครึ่งนึง นะจ่ายครึ่งนึงคิดแบบนั้นนะครับนี่คือแผนแรก นะครับ แผนที่สองก็คือ ตอนนั้นตอนที่พี่ลาออกจากโรงพยาบาลนะครับ พี่อยู่แผนกเจาะเลือดไอ้โทษทีอยู่แผนกแลบ นะผู้เป็นผู้ช่วยนักเทคนิคการแพทย์ถามว่าเป็น เอ็น เอส แล้วอยู่ แผนกห้องแลบได้เหรอครับหรือว่าสามารถเจาะเลือดได้เหรอ ที่จริงแล้วก็ไม่ได้หรอกครับแต่เนื่องจากว่านะครับโรงพยาบาลเขาส่งพี่อบรมส่งพี่ไปฝึกไปเทรนเพิ่มนะให้พี่สามารถที่จะเจาะเลือดได้นะครับพี่ก็เลย พอที่จะเจาะเลือดเป็น นะครับแล้วพี่ก็เลย นะครับ ทำงานครบหนึ่งปีก็ได้ใบใบผ่านงานหนึ่งปีประสบการณ์ก็เลยไปสมัครที่ พญาไทนะครับเพื่อที่จะอยู่แผนกเจาะเลือดโดยตรงเลยนะครับเขาจะให้ตอนนั้นชั่วโมงละห้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ แผนที่สามก็คือไปทำงานที่โรงพยาบาลบางไผ่ไปทำงานเป็น แผนกผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ครับช่วงประมาณทุ่มหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้านี่คือแผนที่สามที่คิดไว้ แผนที่สี่ ถ้าหากว่าไม่ได้ดูแลชาวต่างชาตินะครับส่งเวรที่โรงพยาบาลพญาไทสามเต็มบางไผ่เต็มก็จะไปสมัครเป็นพนักงานเซเว่น ไปสมัครเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ครับขอทำช่วงประมาณ ห้าทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าหรือประมาณ ทุ่มหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้านะครับอันนี้คือแผนที่คิดไว้ในหัว นะครับ ก็จะมีสี่แผนเพื่อที่จะรองรับให้เราสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้ ทีนี้พอเรามาเรียนจริงๆนะครับ เรียนพยาบาลเนี่ยชั่วโมงต้องครบนะครับชั่วโมงในรายวิชาที่เราเรียนต้องครบไม่งั้นเราจะสอบ midterm และสอบ final ไม่ได้เราจะไม่สามารถสอบกลางภาคและปลายภาคได้ นะครับ ทีนี้ เรียนพยาบาลเนี่ยมันจะมันจะเรียนครั้งละประมาณสามชั่วโมงคาบละประมาณสาม สามชั่วโมงวิชาละประมาณสามชั่วโมงเก้าโมงเช้าถึงเที่ยง นะครับบ่าย โมงถึง สิบหกจุดศูนย์ นนะครับนั่นคือวันหนึ่งจะเรียนแค่ประมาณสองวิชาเต็มที่ นะเช้าวิชาหนึ่งเรียนบ่ายเรียนวิชาหนึ่ง จะเรียนแบบนี้นะครับในในในทุกๆวันก็จะเปลี่ยนวิชาไปเรื่อยๆทีนี้ปีหนึ่งเนี่ยมันจะเรียนปรับเนื้อหาปรับหลักสูตรวันว่างมันจะมีค่อนข้างที่จะมากพอสมควรในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะมีวันหยุดประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน แต่พอขึ้นปีสองมาแล้ววันหยุดจะเหลือน้อยลงจะเหลือประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วันเพราะมันจะเรียนอัดแน่นขึ้นวิชาจะยากขึ้น ปีสามปีสี่เนี่ย วันหยุดเนี่ยจะเหลือสัปดาห์ละหนึ่งวันหรือแทบจะไม่ได้หยุดเลยต้องบอกแบบนี้ก่อน ทีนี้แต่เป้าหมายเราคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะเราไม่มีตังค์อะครับ เรากู้กยศและเราต้องหาส่วนต่างอีกปีละประมาณ หกหมื่น นะครับเทอมละประมาณ สองหมื่น นะครับปีหนึ่งเรียนสามเทอมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาช่องว่าง ทีนี้หาช่องว่าง ทำไงครับ เราก็ไปดูตารางเรียน นะครับ หรือ course syllabus นะครับ ก็ไปดูแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเหมือนกันหมดแล้วครับ นั่นคือนะครับหนึ่งวิชาเนี่ย สามารถขาดได้ประมาณเก้าชั่วโมงนะแต่ต้องดูหน่วยกิตประกอบกันนะครับ อ่าส่วนรัฐบาลพี่ก็ไม่กล้าการันตีนะแต่แต่เอกชนพี่ถามเพื่อนแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยหาช่องว่างตรงเนี้ย เพื่อที่จะเอาไปทำงานนะครับในวันที่หยุด หรือต่อให้ไม่หยุดเราจะหยุดเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพี่ไม่ได้สนับสนุนให้เราเนี่ยขาดเรียนนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของเราก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับเพราะเราไม่มีตังค์ นะครับทีนี้ ทุกๆเขาเรียกว่า ทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะมีวันหยุดอยู่หนึ่งวันใช่ไหมครับปีหนึ่ง ก็จะมีวันหยุดอยู่หนึ่งวันนะปีสองก็จะมีวันหยุดอยู่หนึ่งวันปีสามอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ปีสี่อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ฉะนั้น ถ้าวันไหนที่ ไม่มีวันหยุด สัปดาห์นั้นเนี่ย พี่จะเลือกที่จะขาดในรายวิชานั้นๆและจะขาดไม่เกินเก้าชั่วโมงเพราะถ้าขาดเกินเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์สอบ นะครับพี่ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ นะครับจนพี่จบพยาบาล นี่คือสิ่งที่พี่ทำจากประสบการณ์พี่ นะครับลองเอาไปปรับใช้อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ